เสียงช้างใหญ่ช้างโตร้องนะคะ มิ่งกลัว แล่น
มามา
ปนเสบียงแล้วค่ะ
นี่ดิ
แนมมาเห็นเสบียงหลายๆ
นี่ดิ บอเล่นว่า
เล่งมาเลย ตรงดิ่งมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมพ่อแม่ FC พายมิ่งมงคลทุกท่านค่ะ มิ่งมามอบความสุขมาแจกความน่ารักความสดใสให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่าน เช่นเดิมครับ อ้าว เห็นอะไรเยอะแยะเลยพ่อ
ไม่ได้แกะไม่ได้ โอ้ ขอบคุณแม่หนึ่งครับ
โอ้
ขอบคุณแม่หนึ่งครับแม่หนึ่งสุราพรครับ
มีนมของคุณแม่หนึ่งมาถึงแล้วนะคะ
ลังโตๆครับผม
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ แม่หนึ่งสุดาพรไกรวาปีนะคะ
คุณแม่วรรณาชนะภัยครับ
แล้วก็ ชุดหล่อๆลูกชายมาถึงแล้วนะคะ
ครับ
คุณแม่วรรณาชนะภัยค่ะ
เดี๋ยวจะลองใส่ดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะที่มีความรักความเมตตาให้กับน้องมิ่งนะคะ
นะครับ ขอบคุณครับผม โอ้เจ้าอีเนาะสวกซ้ายสวกขวาอยู่
พ่อเปาไม่มาวันนี้ดูซิพ่ออ้วนจะแต่งชุดให้น้องได้ไหมนี่
ไม่ได้ทีละเอาทีละสองซองเลยนี่
<laughs>
ทำไมดิ
โอ้ดูลูกอ้อนนะคะนี่ อ้อนเหมือนเดิมครับ
ขัดเจ้าเนี่ย
เร็วๆเนี่ยพ่อเร็วๆเนี่ยครับ
ใจเย็นลูกพี่
เร็วๆเร็วๆครับ ไม่ทันใจเลยนี่ เร็วๆเร็วๆ
สับไปหมดพี่น้อง
เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิ่งด้วยนะคะ มิ่งบอกเดี๋ยวนี้ทีละเม็ดไม่ไหวละ ไม่ทันใจ
ทีละ จุด
ต้องทีละซอง <laughs>
โอ้ย ขัดแถว
ค่ะนี่ มาถึงอีกแล้วค่ะ
เบิ้ง
มีนมปรุงแต่งอัดเม็ดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับความรักความเมตตาที่มีให้กับน้องมิ่งนะคะ ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยค่ะ
เดี๋ยวนอนอยู่นะไม่ให้นอน พ่อไม่ให้นอนลูกพ่อไม่ให้นอนไม่ต้องนอนไม่ต้องนอน
โอ้โอ้โอ้
มันโดนไม้ไม่ต้องนอนลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
โอ้ โอ้ ไปไปไป
ลุกขึ้นลุกขึ้น ชีวิตบ่ เดี๋ยวไปนู่น ไป
ไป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  ยาวไปยาวไป เสียงช้างใหญ่ช้างโตร้องนะคะมิ่งกลัว แลนมุดอย่างเดียวเลยค่ะนี่ ที่ไหนได้ อยากเข้าเต้าครับ แม่ ขอเติมพลังก่อนครับเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนครับผม โอ้โห ที่ไหนได้นะคะ มาล่อเขาเต้าเขากินนมเขา โอ้ดูหน้าตานะคะนี่ ว่าแม่นสิหลับแล้วบ่ค่ะนี่ว่าแม่นอยากนอนแล้วบ่ลูกชาย ตาคือเป็นปือๆ จะปิดแน่บ่ปิดแน่ล่ะค่ะนี่ อย่ามาเบิ่งไก่หลายนะ นั่น ท่วงกับบ่ได้เนาะผู้บ่าว อยากอายบ่ เอาไหนไหนกระดิ่งคุณแม่อยู่ตรงไหนนี่ป้าดผุ่นกระดิ่งอันขึ้นไปพาดทั้งหัวเราผุ่น ส่งน้องมิ่งเข้าห้องเรียนแล้วค่ะผอ.โทรตามแล้วบอกว่าเด็กชายมิ่งมงคลเมื่อไหร่จะถึงห้องเรียน อาศัยว่าเส้นใหญ่ครับ บ้านติดกัน โอ้ย ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าบ้านมิ่งอ่ะบ้านไกล มันใช้ ระยะเวลาในการเดินทาง นานมาก พ่อครับ พ่อครับเดี๋ยวหลาไปส่งของเรียนแล้วบอกครับ
นี่ถือชุดไหมนี่ ถือชุดไหม
ฮะ ยังไม่ได้ถือมา
ใส่ได้ไหมล่ะ
อ๋อเดี๋ยวเอาคุณแม่ไปส่งเข้าห้องเรียนก่อน
ป่างั้นป่า
ไป เอาไปลูกไปผอ.โทรตามแล้ว มิ่งไม่เคยขาดเรียนนะคะแต่ว่า ไปสายค่ะ นี่ อย่าดื้อนะแม่ดึงหูนะจะบอกให้นะ ไปเลยไปเลย คุณแม่เดินนำเอ้ยตอนนี้คุณลูกจะเดินนำแล้ว
เห็นไหม เร็วเร็วเร็ว
ไปเลยมิ่งไปเลยลูกไปเลย ไปแล้วนะคะนี่ลูกชายฝ้าวกว่าแม่ค่ะ เรียบกว่าแม่อีกนะนี่ นมพ่อนมนม
มามามา นี่ มาเลยมาเลย
โอ้ยขอเล่นจะข้าวก่อนพ่อใหญ่อ้วน ฉันเล่นจะข้าวก่อนค่ะ
มามามา
ลูกก็กลัวแม่ไม่ไปนะคะลูกว่าแม่มาทำไมแม่
มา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  เร็ว
แม่มาแม่มามามาอย่าเว้ายาก ไปเลยไปเลย อ้าวคุณแม่ชอบแวะค่ะสายแวะแวะอีกแล้วคุณแม่โอ้ยเห็นหยอดหยางามๆเป็นตาหวาน จักหน่อยแน่ค่ะว่าสั่น โอ้ยต้นกล้วยยอดกล้วยเรียบร้อยเลย
มามา
อ่ะไปไปลูกไปไป อ่ะเข้าห้องเรียนเร็วๆ พ่ออ้วน อย่าถือแบบนี้นะพ่ออ้วนนะ นี่ ถึงห้องเรียนแล้วค่ะ
มามามา มา เร็ว
มิ่งมิ่งมามา มาหาแม่มาแล้วแล้วแล้วนมเม็ดบ่นี่นมเม็ดบ่นี่ ไปแล้วค่ะ
มา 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 เอา
ลูกไส้สิไปใส่นอค่ะนอเบิ่งเด้อพี่น้อง ไปไปสิไปทางไหนกับไป ตั้งนามาทางพี่ละมาเด้อมาเด้อ กินเขากินเขาเห็นผ้าเขาแล้วมามามา มา เห็นผ้าเขาแล้วมาแม่ลูกมามาเร็ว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 
เหนียวอ่ะ
มาแล้ว มาบอค่ะรุ่นเด้อค่ะ
เร็วเร็วเร็วมิ่งมิ่งมิ่ง
เขาบอกแล้วเขากินอิ่มหมดแล้วพี่ กินแล้วก็บอกหนุ่มล่างถ้วยคุณแม่ว่าแม่นแจ้งกูล่าง ผมเอาแล้วแจ้ง
ยังอยู่กัน
ล่าง
นี่มาพอผ้าเขาพอดีค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะมาแสบมานัวน้ำกันค่ะถือกินคือจัง อ๋อลาบปลาที่เนาะ
ลาบปลามาค่ะมา
อ๋อแสบบ่ค่ะแม่ไพ่
แซ่บค่ะ
อ๋อแสบแสบแสบ
กินข้าวกับแตงโม
โอ้ย ยังบ่ทันได้แก่เลยค่ะ
กินข้าวใบแตง
กินข้าวใบแตง
พูดนะอยู่สิเดี๋ยวมันจะมาใส่มาใส่
อยู่สั่งมั่งแล้วบัดที่นี่
พ่อพ่อแม่ไป
ว่าเป็นหยังอ่ะ
ฟังไหม
โอ้ยไฟสิหูน้ำถูเนาะ
จะว่ายืนกินนี่ยังบุญน่ะนะ
โอ้ยก็ว่าบ่
เร็ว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 
มาแล้วมาแล้ว
นั่นได้ยินเสียงพ่ออ้วนนะคะ
แมวล่ามาแล้วมิ่งแมวล่ามิ่งแมวล่ามาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
รอมิ่งเกือบจะเข้าข้อของพี่แล้วนะคะนะไปแล้วคุณไปแล้ว โอ้จำ
เห็นผ้าเข่าครับ
ไปไหน
เสียงพ่ออ้วนได้ผู้เดียวบอ
โอ้ยนมเม็ดนมเม็ด
เคยได้กินนมเม็ดกับพ่ออ้วนนะคะก็เลยจำเสียงพ่ออ้วนได้นะ
ตัวใหญ่เนาะ คุณตามาคุณตากินข้าวเหนียวคุณตา
ผ้าเข่าเนาะบ่เห็นผ้าเข่านะ
หอมหอมปะนะหอมเข่าปะนะ
ครับมาสวยดิ
หอมลาบป่า
ครับรอก่อนครับรอก่อนครับรอก่อน
พิษเป็นอย่างสันครับรอก่อนครับรอให้แม่ดูหน่อยเร
ครับรอก่อนครับ ครับก่อน ครับเร็วครับก่อนครับ
็ว
ครับเร็วดิ
เพิ่นอยากขี้โกงตัว
ครับเร็ว กี่โกงวะ
หู
บ่บ่บ่
ก้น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 
เร็วดิ
ปนเสบียงแล้วค่ะแนมมาเห็นเสบียงหลายๆ
เร็วดิ ดี บ่เล่นว่ะ
โอ้ อาปากใส่แล้วคุณ
เล่งมาเลย ตรงดิ่งมาเลยค่ะ
ได้กินแท้เพราะว่า
หนีคนจกบาทนี่
บ้านพี่ดาวเท่านั้นครับ
ได้กินแท้เพราะว่า
บองสีอิ่มพันวะไปพุ่นดีกว่าอยู่บ้านบ่หลาย
หนีคนจกบาทคนนะวะฮะ
เต็มเลยหมิ่งว่า
หนีคนจกบาทคนนะ
บ่อิ่มมือนี่จะไปอิ่มมือใด
อันนี้ นี่ของพี่ดาวด้วยนี่
มิ่งว่า มามามา
มา ล่อมาเบิ่ง
มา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 
ไป หาพี่ๆดูค่ะนี่โอ้ยบ่ไปเลย คือหูคักแท้
ไม่ยอมไปนะคะเพื่อนนะ
หูว่าเสียน ถือกล่อไปหาพี่ๆเขา
ไปดาว
บ่ไปครับบ่ไปครับ
ว่าพ่อจะพาไปไหนไม่ยอมไปโอ้
บ่ไปบ่ไป แน่แน่แน่
มา ไปเลย
พี่เดือนเด้อนั่นเด้อ
<laughs>
มาเร็วมาเร็ว มาเด้อมาเด้อ ดมดมดมกินค่ะดมกิน กินใครเนาะอยู่ตรงนี้
เร็วไปดาวเร็ว
ไปไป
ไปไป
เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
โรงเรียนพี่
ไปบ่ไปแท้บ่อุ้ยไปอีหลีไปอีหลี
ไปไม่ได้อุ้ย
ไปอีหลีค่ะไปอีหลีโอ้ยพุ่นเซ่ไปหาพ่อเสมแล้วพุ่นเนี่ยถ้าเบิ่งสิเซ่ไปทางใดอีกบัดนี้
ไปดาวปะ ไป
คุณครูว่ามิ่งเรียนออนไลน์เพราะคุณบ่มา
เรื่องอะไรครับ
<laughs>
ได้กระดักอันนี้ก็ไปไม่ได้เอา
มิ่งอะมาทุกวันบ่เคยขาดดอกแต่ว่าก็สิมาสายแหน่จักหน่อยครับ
มา
เขียนกอไก่อยู่
มา
ไป
มึงเดี๋ยว มาอุ้ย อุ้ย
บ่ไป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 ไสเลยครับ
นี่เนี่ย
เออดูค่ะดู แม่เพิ่นก็ทักทายกับพี่เดือนอยู่ค่ะ คุณนายหางดีเจ้าคือมาสวยแถมมือนี้ว่าซั่น นี่
มา
ไปตะคุณ
คือสิบ่ย่านพี่เดือนแท้เหรอ คนอื่นน่ะย่านเบิดติ อุ้ยไปใส่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและให้กำลังใจมาโดยตลอดค่ะ
ไม่ได้ไปเอาพี่เอ้ยไม่ได้
ขอบคุณดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ค่ะ ที่ทำให้มิ่งรู้จักการเข้าสังคมนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ